อ่ะโอเคสวัสดีครับวันนี้พ่อมาที่สุรินทร์แล้วถึงสุรินทร์อำเภอปราสาทแนะนำเจ้าของหน่อยครับเจ้าของ
ผมรุ่งโรจน์ขจัดโรคาครับอยู่บ้านโนนเลงใต้ตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
วันนี้สั่งอะไร
วันนี้ได้สั่งตู้อบจากร้านนักบินอวกาศโดยช่างเบิร์ดมาหนึ่งเครื่องครับ
ติดเราประกอบเสร็จแล้ว
ประกอบเสร็จแล้ว
ใช้เวลานานไหมฮะประกอบ
ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเสร็จ ตู้อบแล้วประกอบจากญี่ปุ่นขนยามมาเมืองไทยครึ่งชั่วโมงเสร็จนะ โอเคตัวนี้ความจุประมาณ1ตันถึง 1.3 ตันโดยประมาณนะ
ครับ
เครื่องวัดความชื้นก็จะประกอบไปด้วยเครื่องอบก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ ตัวตู้
ตู้อบข้าว
ตัวกล่อง control
Control
ตัวให้ความร้อน
หัว burner
ระบบแก๊ส
ครับ
มี3ส่วนนะ
ครับ
เวลาคุยกันมี3ส่วนตัวนี้คือต้นกระเพาะ
ครับ
นะครับผมมอเตอร์อยู่ตรงนี้มอเตอร์มี3ตัวมอเตอร์กระเพาะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
มอเตอร์ที่พัดลม แล้วก็แล้วมอเตอร์ตัวที่มีสายพานด้านล่างเป็น
หนึ่งตัวเป็นสามตัว
3ตัวนะครับเครื่องวัดความชื้นอยู่นี่
ครับ
นะครับ คู่มือภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับแบ่งออกเป็น1 2 3 4 5ช่องเห็นไหม
ครับ
ตัวนี้คืออะไร
กระเพาะ
กระเพาะกดเลยครับกดกระเพาะ
ตัวนี้คือกระเพาะ
นี่กระเพาะทำงานเราดูไงดูนี้
ครับ
ทำงาน
ครับ
จากนั้นปุ๊บเราเทข้าวใส่ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้
ครับ
ใส่ข้าวไปเรื่อยๆเลยใส่ไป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 จนพอใจ
ครับ
ใส่ไปเกดูไหนเราเกถ้าดูด้านหน้าคือดูตรงนี้
ตรงไหน จนเห็นข้าวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าด้านหน้า
ถ้าอยู่ตรงถ้าเห็นตรงนี้หมายถึงเต็มหรือยัง
มายังจะเต็มต้องดู ไหนวะไม่มีบอกแล้วก็ถ้าเต็มดูตรงนี้ถ้าเต็มดูด้านข้างตรงนี้
หมายถึงมิดรูนี้เลยบ่
ใช่มิดรูนี้เลย นะครับ แต่อย่าให้มิดเลย
ครับ
ไม่มือใหม่หัดขับอย่าเพิ่งมิด
ครับ
นะ เราก็ใส่ไปจนเต็มนะครับผมใส่จนที่เราต้องการก่อนเนาะเท่าไหร่ก็ได้นะครับตัวนี้ใส่เสร็จปุ๊บ จากนั้นเราก็ตั้งเวลา
ตั้งเวลา
เอาสัก8ชั่วโมง
2 4 6 8
ตั้งไว้ประมาณ 8ประมาณ8ชั่วโมงนะครับ
ก็คืออันนี้ ครับ
กดพัดลม
พัดลม
ทุกครั้งต้องกดพัดลมก่อนนะเพราะดูดลมก่อนไง
ครับ
จากนั้นกดอบข้าว เวียนข้าวแล้วอบข้าว จากนั้นก็เปิดระบบแก๊ส
เปิดระบบแก๊ส
จากนั้นเปิดแก๊ส แหมไม่รีเลยเปิดบุบบับเลย
อ๋อต้องเปิดแบบนี้เหรอ
ค่อยๆ
อ๋อ คิดว่าค่อยๆจากนี้
อ๋อ นะได้ยินเสียงป่ะฟ
ได้ยินู
เนี่ยดูนะเกเนี่ยเครื่องเกว่ามันขึ้นแล้วเห็นไหม
ครับ
40มันขึ้นค่อยๆขึ้นเห็นไหม
อัน
ค่อยๆขึ้นมันจะ
นี้พอยังอีกป่ะ
ไม่เดี๋ยวเรารอให้เขานิ่งมันจะขึ้นจนนิ่งก่อนถ้านิ่งพอก็คือพอถ้าไม่พอเราก็เพิ่มแก๊ส แต่ยังไม่ต้องเพิ่มหรอกเพราะว่าไม่มีของ
เออ
อาจจะไปดูด้านหลังกันไปดูด้านหลังมา นี่พัดลมเนี่ย สามารถต่อได้ต่อท่อมาแล้วก็ทำเป็นมุ้งกันฝุ่นออก เราต้องดูทุกครั้งนะว่าตัวนั้นทำงานเห็นไหมฮะ ตัวนี้ทำงาน ตัวนี้คือตัวหมุนเวียนข้าว
ครับ
มันทำงานต้องดูนะว่าทำงานถ้ามันไม่ทำงานมันลื่นแสดงว่าข้าวไว้ติดหรืออะไรไปขัดได้เพราะว่ามันคือดึงไปที่ต้นกระเพาะ
ครับ
กระเพาะก็จะมาสาดใหม่วนอย่างเงี้ยลงมาที่นี้ไปที่กระเพาะสาดใหม่วนไปเรื่อยๆ
ถ้ามันจะติดมันติดตรงไหน
เอาก็สกรูไงสกรูมันติดได้คืออย่างนี้สกรูก็คือดึงข้าวไป
อ๋อ ครับ
มันจะติดก็คือมีสองอย่างก็คือข้าวอาจจะเปียกน้ำสองก็คือเราอาจจะกดผิดจังหวะ
เออ
กดพลิกข้าวก่อนกระเพาะไม่ติด
อืม
เปิดกระเพาะที่หลังไม่ได้กระเพาะต้องบอดเกิดก่อน
กดก่อนครับ
อันนี้มาต่อมาวนมาทางนี้ มีคู่มืออยู่ข้างตู้อยู่ไหนวะ ไม่เจอวะ นี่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 คู่มือนี่ดูนี่นี่ตัวนี้นี่นี่ตรงนี้
อืม
นี่นะดูนี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยตัวหมุนอยู่ด้านหลังเห็นไหมตัวเนี้ยต้องทำงานที่หลังก็ต้องกระเพาะเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ฝาข้างเปิดดูได้ว่ามันทำงานหรือเปล่าสามารถเปิดด้านข้างได้
ตรงไหน
ตั้งข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
อ๋อตรงนี้
เปิดดูได้ว่ามันหมุนเวียนเปล่าเราสามารถเปิดปุ๊บเข้าไปดูข้างในได้ไงเปิดมันจะมีช่องเห็น เนี่ยลักษณะข้าวจะเป็นแบบนี้อ่ะยิงกล้องมาหน่อย ลักษณะข้าวเป็นอย่างนี้ ข้าวมันจะเอียงอย่างนี้เห็นไหมมันจะเต็มจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยลักษณะของการอบข้าวตู้มันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือข้าวนะ เห็นไหมเต็มตู้มันคือประมาณนี้ลักษณะข้าว
ครับ
มันไม่เต็มทั้งเหลี่ยมมันจะเป็นนูนข้างหลังนะประมาณนี้ เห็นไหมเกไปเท่าไหร่นี่
โอ้
70แล้วเห็นไหม
ไปอีก
เห็นไหมความชื้นเท่าไหร่มาดูขึ้นว่าความชื้นขึ้นแล้วนี่ความชื้นขึ้นแล้วนี่เห็นไหม
ความชื้น 15.9
15.9 เห็นไหม
ครับ
เราตั้งไว้14พอถ้าไม่ได้14มันก็ได้เดี๋ยวเขาก็ตัดของเขาเอง
เราไม่ต้องปรับลดมาที่14ใช่ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยว
คืออันนี้
เราปรับตั้งไว้นี่แล้ว
เออ
ตัวนี้เป็นเครื่องตั้งความชื้นตั้ง14เราเอาตัวแรกเดียวถูกแล้วมันเป็นข้าว
ครับครับ
ตรงกลางเราไม่ใช่ข้าวเป็นข้าวโพดถ้าเราต้องการวัดใหม่กดนี่
อ๋อ
เขาจะวัดให้ใหม่เอาชัวร์ไงเราอยากได้รู้กี่รอบก็กดอีกมันก็วัด ประมาณ 5 ที
เออ
จบ present การ station ประมาณนี้เรียบร้อยแล้ว คือเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเราต้องเช็คก่อนว่าก่อนจะใส่ข้าวเข้าไปอ่ะมอเตอร์พัดลมทำงานทุกอย่างทำงานหมดนะ แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเทข้าวเข้า คือกระเพาะเนี่ยต้องเปิดก่อนเลยอย่างหลักแรกไล่ตามระบบเลย1 2 3 4นี่เลยไล่ตามนี้เลย ไล่ตามคู่มือเลยห้ามลัด นะถ้ากดหยุดอ่ะต้องการหยุดก่อน หยุดแก๊สก่อนหยุดแก๊สก่อนนี้
อ๋ออยู่แก๊สก่อนเหรอ
ถ้าเกิดเราหยุดแบบเราหยุดเอง หยุดเองเราปิดแก๊สเลยปิดเลยปิดเลย ปิดเลยถ้าเราจะหยุดเองนะ
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นเครื่องเขาหยุดอ่ะเดี๋ยวเขาตัดเองเดี๋ยวแก๊สเกิดดับแต่เราจะมาดับเนี่ยเราต้องปิดแก๊สก่อน
อ๋อ เออ
ปิดแก๊สเสร็จปุ๊บเราก็สับเบรกเกอร์ระบบแก๊สลง นะโอเคจากนั้นเราก็กดหยุด เนี่ยครับนี่คือวิธีที่ถูกต้อง คือไล่ตามเราไล่ตาม
เออ
step อะ
ครับครับครับ
ไล่ตาม step 1 2 3 4แต่เราจะหยุดปุ๊บปกติเครื่องเขาหยุดเองแต่เราต้อง safety แก๊ส แก๊สต้องปิดก่อนปิดที่วาล์วดีสุดไอ้ตรงเนี้ยลืมไม่เท่าไหร่แต่ห้ามลืมปิดวาล์วแก๊ส
อืม
แค่แหละ
ต้องปิดตรงนี้เลยใช่ไหม
ปิดเนี้ยเลย
แล้วอันนี้ไม่ต้องหมุนบ่
อันนี้เราหมุนตอนที่เราอยากได้แก๊สแรงแก๊สเบา
อ๋อ
คือเราเปิดตอนเปิดอะคือเบาๆหน่อยใจเย็นๆ
โอเคโอเค
อายุเยอะแล้วไงกังวล เดี๋ยวมันบึมบัม
<laughs> แล้วชินกับปิดเปิดเตาแก๊สไง
มันแต่นี่มันหัวมันแรงกว่าเอาหัวมันแรงกว่าแค่กังวลเนี่ยแค่นั้นแหละ
อื ม เออ
นะครับแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรอ่ะมีอะไรสงสัยไหมคราวนี้
เออ
อันนี้เปิดปิด
ถามหน่อยพี่หมอ
นี่เราไฟฟ้านะเห็นอย่างนี้ไฟฟ้าทั้งตัวไอ้ดีนะเนี่ยยี่ห้ออื่นยัง
มา
เปิดปิดธรรมดา
หมายถึงว่า ตอนหยุดเลยใช่ไหม
อันนี้คือจะเอาออกจะเอาเข้าออกจะเอาเข้าออกใช่ไหม
ครับครับ เอาเข้าได้ออกเลยใช่ไหม
จะเอาออกกดตรงนี้ กดปุ่มเดียว กดออก
ตรงนี้เหรอ
กดเลย กดเลยครับ
หยุดแล้วใช่ไหม
หยุดแล้วเรากดเอาออกกดดูนะกระเพาะทำงานมาดูอะไรทำงานบ้างอันนี้
ครับ
<coughs> เห็นไหมเขาทำงานแค่2ตัว กระเพาะกับตัวหมุนเวียนข้าวเห็นไหม
อ๋ออันนี้ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานเห็นไหม
อ๋อ
มันหมุนเวียนข้าวเราก็ทำแค่ได้ที่แค่เปิดวาล์วกระเพาะอย่างเดียวเปิดวาล์วข้างบนอย่างเดียว
เออ
เห็นไหม คือเราก็เปิดตรงนี้อย่างเดียว
ครับ
ปึ๊บ ข้าวจะไหลลงนู่น
อ๋อมันไลฟ์มาเองใช่ไหม
อะไรเอง
อ่า
เราจะกดปิดก็ปิดปึ๊บ มันมีมอเตอร์อยู่ข้างในข้อนี้เป็นระบบไฟฟ้า
อืม
คือเราเอาออกเนี่ยแยกกัน
ครับ
คือระบบอบคืออบไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลุดเวลาออกแยกกัน
อืม
เข้าใจความหมายนะออกแยกกันเนาะ
สมมุติว่า
หมายถึงว่าเอาแยกกันยังไง
เอาออกไงเอาเข้าออกจากตู้ไงเป็นระบบสุดท้ายที่ผมสอนไง
เออ
คือผมสอน3ระบบแล้วไง1ระบบเอาเข้าเข้า
ครับ
2ก็คือระบบอบข้าวโดยใช้ระบบแก๊สนี่คือขบวนการที่2 ขบวนที่3คือนำข้าวออกจากตู้นี่ผมสอน3ระบบ
ครับ เออ โอเค
จบแล้ว3ระบบแค่นี้เอง
เงาะตัวนี้ถามหน่อย
กรณีที่สมมุติว่า มันติดข้าวมันติดเนี่ยเราต้องถ่ายข้าวออกก่อนหรือว่าไม่จำเป็น
อ๋อมีถ้ากดก็คือกดหยุดก่อนกดหยุดก่อนดูติดตรงไหนติดที่ตรงกระเพาะ
ครับ
แล้วก็นี่ดึงตรงนี้ออก
ถ้าติดที่กระเพาะก็
นี่ดึงนี่เปิดตรงนี้ออกแล้วก็โกยข้าวออก
อืม
อย่างนี้หนึ่งนะ
อันนี้ต้องยกออกเลยใช่ไหม
นี่ยกออกโกยข้าวออกโกยนี้หนึ่งนะ
ครับ
ตรงที่สองก็ตรงนี้เราก็มาดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะนี่ดูเขายกนี้นะนี่ตรงนี้ระบายข้าวจากสกรูล่างลงพื้น
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
อ๋ออันนี้มันจะหล่นลงหมดเลยใช่ไหม
ใช่มันจะลงพื้นหมดเลย
เออ
นะโดยเบื้องต้นก็จะประมาณนี้แนะนำว่าเบื้องต้นก็คือแค่ค่อยๆใส่ไปก่อนแล้วค่อยลองหมุนเวียนก่อนแค่นั้นแหละ
ครับครับครับ
อื
ให้คือไม่ใช่หรอกเครื่องมันทำงานได้แต่เราอะไม่เข้าใจระบบ
ครับครับครับ
ให้เราเห็นระบบก่อนว่าอ๋อมันไปนู่นไปนี่นะเอ้ยกระสอบแรกมันไปนี่นะที่ผมอธิบายมันเป็นตามที่ผมบอกแต่อยากให้น้าพิสูจน์ก็คือใส่ข้าวลงไปเรียบเรียงสักกระสอบหนึ่งก่อนลองดูมันไปไหนวะอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละก็จบ
ถ้ามันติดมัน save เองไหม
อ๋อจะติดก็มอเตอร์สายพานมันจะลื่นไง แค่นั้นแหละแล้วก็ตั้งสายพานหรือไม่
แต่เครื่องมันไม่ได้ตัดใช่ไหม
ตัดมีตัดมีตัดถ้าแอมมันขึ้นก็ตัดเหมือน safety แหละเหมือนเบรกเกอร์ เหมือนมอเตอร์ปั๊มน้ำแหละ
ครับครับ
มันจะมีตัด safe ให้ นี่มันเป็นล็อกอย่างนี้นะ เปิดได้สองฝั่งเลยเราดูได้ไง เนี่ยนี่เห็นไหมตะแกรงเราจะเห็นข้าวข้ามจะไหลลงมา
ครับ
ข้ามจะไหลอยู่ตรงนี้แล้วมันก็หมุนไปนู่นดึงไปขึ้นไปเรื่อยๆตัวนี้ดีอย่างมันเตี้ย
ครับ
สมมติเศษฟางเศษอะไรเข้ามาด้วยนี่มันก็โอกาสติดไหม
ก็เป็นไปได้ มันติดไหมมีโอกาสติดพยายามหยิบออกได้บ้างหยิบบ้างเพราะว่ามันไม่มีตัวกรองมันมีตัวกรองตัวเล็กนิดเดียว มีตัวกรองไม่ใหญ่มาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะวางถาวรเอาไม้มาลอง ล้อสี่ล้อ วางล้อให้มันนิ่งเดี๋ยวล้อมันพังไง
ครับ
เดี๋ยวล้อมันพังได้เนาะ
เดี๋ยวมันลื่นเนาะเดี๋ยวมันไหล
ฝาหลังเนี่ยผมแนะนำว่าไม่อยากให้เวลาทำงานจริงๆไม่อยากให้ปิด
ครับ
อยากให้เปิดไว้เลย
ครับ
อ๋อเปิดอย่างนี้เลยใช่ไหม
จะให้เห็น
เออ
คือรู้แล้วไม่ทำงาน
ครับครับครับ
ครับ มองเห็นอันนี้มองเห็น
ปิ ดแล้วมันปิดเรียบร้อยจริงมันมองไม่เห็นมันทำงานไม่ทำงาน
ครับ
เออ
เปิดไว้อย่างนี้แหละ
เปิดไว้งั้นเลย
ครับ
คือใส่เพื่อความสวยงามเฉย
ถ้าเราใส่ข้าวไปนี่โอกาส การไหลการ หรือว่ามันหนักแล้วมันจะไม่
ล้อมันเหรอ
ตัวล้อมัน
อ๋อไม่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ว่าเอาไม้รองอะ
อ๋อ
นุนไว้
นุนล้อสี่ล้อเลยเอาไม้ห้องน้ำมีอยู่ข้างในเป็นพลาสติกแต่อันนี้มันตัวมันเล็กไงเขาไม่มีมาให้จริงๆเราหนุนเอาเหล็กหนุนไม้หนุนไว้ดีกว่าการล้อพัง
ครับ ได้ได้ได้ครับ
ลอยจังหน่อยนึง
ให้